วันนี้คนฉวยกินฟักทองของโปรดค่ะ พุงย้อย ดูพุง พุงย้อยอะ อร่อยไหมลูก ฟักทองมันกินง่ายเลยเนาะ เอา กินไปปั่นไป ออกกำลังกายแต่เช้าอะลูก หืม มาเนียวมาเนียว หืม กินไปปั่นไป มา มากินก่อน กินให้อิ่มก่อนสิคะหืม กินเยอะๆ เอาก็กินให้มันเสร็จๆก่อนค่อยไปปั่น เหรอ มาลูกมา อืม มากินต่อเร็วๆ อืม ไม่อะไร อ่า อ่าตามสบายตามสบายค่ะ